โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Rust นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ โดย EP ก่อนหน้านี้หรือว่า EP ที่ 2 เนี่ย เป็นการทบทวนนะครับดูว่าในบ้านเนี่ย ควรที่จะมีสิ่งของอะไรบ้างนะครับ ที่จำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โต๊ะ craft ใบบูปินนะครับ การสุ่มอะไรต่างๆ ผมก็ได้ทำ คลิปสอนไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ ไปดูได้นะครับที่ EP 2 นะครับ EP นี้นะครับจะเป็นการ สอน craft นะครับ อาวุธนะครับ เพื่อที่จะป้องกันตัวหรือไม่ก็เป็นการเอาไป raid บ้านนะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นแค่อาวุธธรรมดาก่อนนะครับ ส่วนอาวุธและชุดเกราะที่ใช้ในการ raid บ้านนะครับ ก็จะอยู่ EP ถัดไปนะครับ ผมฝาก ติดตามด้วยนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ในการที่เราเนี่ย มีอุปกรณ์ครบแล้ว แต่ทำไม craft ไม่ได้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าในการ craft ทุกครั้งเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องมายืนหน้าตู้ก่อนตู้ craft เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าอาวุธต่างๆนะครับ รวมไปถึงของใช้ทั่วไปเลยที่เราสุ่มได้นะครับจำเป็นที่จะต้องมายืน หน้าโต๊ะ craft นะครับ แต่ถ้าเป็นบางเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟคูณก็สามารถ craft ตรงไหนก็ได้นะครับ โอเค ผมได้ทำการ แบ่งนะครับว่า อาวุธแล้วก็กระสุน มีการ craft อย่างไรนะครับ ผมได้ทำการแบ่งแล้วก็ แยกส่วนประกอบให้ดูแล้วนะครับ ตามกล่องมาดูกันเลย อย่างเช่นกล่องนี้นะครับ จะเป็นกล่องอาวุธเริ่มต้นนะฮะ ก็จะเป็นพวกธนูนะครับ หน้าไม้แล้วก็ปืนเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วัสดุอุปกรณ์นะครับ ส่วน ด้านขวาสุดก็จะเป็น ตัวลูกกระสุนของเขานะครับ ว่าใช้ลูกกระสุนแบบไหนนะครับ ของ หาได้จากในถังหรือว่าในกล่องเลยนะครับ วัสดุทั่วไปเลยครับ หาได้ทั่วไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ นี่ครับ ก็จะมาเริ่มมาเป็นปืนพกนะครับ รวมไปถึงปืน SMG นะครับ ส่วนประกอบก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ไม่ทันก็พอดหยุดก่อนก็ได้ครับ โอเค ถัดไปเลยนะครับ ก็จะมาเป็นตระกูลพวกลูกซอง รวมไปถึงซีมินะครับ ซีมิก็คือปืนที่ยิงทีละนัดนั่นแหละครับ แล้วก็เจ้า AK นะครับ คือ Assault Rifle นั่นเองนะครับ กล่องต่อมานะครับ ก็จะเป็น sniper นะครับ แล้วก็บ้องบาซูก้านะครับ โดยด้านล่างป้อมบาซูก้าเนี่ยครับ ก็จะมีกระสุนนะครับ ในข้างต้นนะครับที่ผมบอกไปว่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งนะครับ ก็คือ เนี่ย ปืนพกเนี่ย มันสามารถใส่ลูกกระสุนได้นะครับ หลายอย่างนะครับ ก็คือไม่ใช่หลายอย่างสิ หลายประเภทละกันนะครับ ก็คือ ในอย่างกับตระกูล ลูกกระสุนปืนพกเนี่ย นะครับเขาก็จะมี นะครับ มี ลูกสีธรรมดา สีฟ้า สีแดงนะครับ ส่วนความต่างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ EP ถัดไปนะครับ เป็นการ ดูว่าลูกกระสุนแต่ละชนิดนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค อันนี้มาถึง ลูกซองนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ปืนกลนะครับ นี่เลยท้ายสุดจะเป็นปืนไฟนะครับ นะครับ EP นี้ผมก็พยายามทำให้ไวๆนะครับ อาจจะได้เพราะว่า EP นี้ผมจะแบ่งเป็น หลายๆยังไงเดียแบบเป็น 3.1 3.2 3.3 นะครับ จะได้คลิปไม่ยาวแล้วจะได้ดูแบบเข้าใจนะครับ ถ้า ไม่เข้าใจหรือว่ามีตรงไหนงงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สอบถามตามที่ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ครับ ผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าขอบคุณครับ